สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ช่องเซียน ไทบ้านวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูพระกันเช่นเคย วันนี้ก็มีหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ เป็นปรกใบมะขามปี สองห้าสามสาม ปัจจุบันนะครับ ณ วันนี้นะ ณ วันที่ทำคลิปนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ ปรากฏว่ามีเก๊ฝีมือใหม่ที่ทำได้เหมือนและใกล้เคียงมากๆนะครับ ออกมาในท้องตลาดนะ ในวันนี้พอดีผมได้เหรียญรุ่นนี้มาก็จะมาแนะนำวิธีการดูนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปสอนไว้แล้วแหละนะครับ ทำคลิปแนะนำไว้แล้ว แต่ว่าเมื่อมีของเก๊ฝีมือใหม่ออกมา ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาทบทวน แล้วก็เจาะลึกรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องเซียน ไทบ้านนะครับ ก็ให้บริการรับเช่าให้เช่าพระเครื่องนะครับ ใครมีอยากจะให้เซียน ไทบ้านเช่านะครับ ก็ติดต่อทาง ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย หรือจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อว่าเซียน ไทบ้าน ชื่อเดียวกันกับช่องนะครับ ก็ทั้งให้บริการให้เช่ารับเช่านะครับ รวมถึงจัดหาพระเครื่อง รวมถึงให้คำปรึกษาด้วยนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเหรียญรุ่นนี้กัน เดี๋ยวผมอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ปกใบมะขามหลวงพ่ออิฐมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เขาเรียกว่า สาม บล็อกนะครับ อันนี้พระสร้างปี สามสิบสาม นะ ก็คือสร้างก่อนจะปี สี่สิบห้า นะครับ บล็อกที่หนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่ายันนูนบล็อกบางนะครับนะ อันนั้นเป็นบล็อกที่หนึ่ง ส่วนบล็อกที่สองก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นยันจมเนี่ยครับ ยันจมแบบนี้นะ ก็คือจะจมลงไปในเหรียญ แล้วก็เหรียญจะหนานะครับนะ ยันจมเหรียญหนา ส่วนบล็อกที่สามเป็นบล็อกยันจมบล็อกบางนะครับ อันนั้นเป็นบล็อกที่สาม ส่วนราคาเล่นหาก็ถ้าเกิดเป็นบล็อกที่หนึ่งก็จะมีราคาเล่นหาสูงกว่าบล็อกที่สอง ส่วนบล็อกที่สองก็จะสูงกว่าบล็อกที่สามนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในตลาดปรากฏว่ามีเก๊ฝีมือใหม่ที่เป็นบล็อกที่สองออกมาใกล้เคียง วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเจาะลึกรายละเอียดวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้กันอีกครั้ง แล้วก็ดูลึกไปกว่าเดิมนะครับนะ โอเคสำหรับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มีมาด้วยกันสองเหรียญนะ อ่ะ นั้นผมจะให้ดูไปทีละเหรียญเลยแล้วกันนะครับนะ วิธีการดูนะครับ ปกใบมะขามหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ปกรุ่นแรกปีสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ บล็อกหนานะ อันนี้เราดูบล็อกหนาอย่างเดียวนะครับ บล็อกบางเราไม่ได้ดูนะครับ บล็อกหนาหรือบล็อกสองนะ ก็แล้วแต่จะเรียกกัน โอเค หากเราได้มานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูเลยจำนะครับ จำใบหน้าขององค์ท้าวเวสให้ให้ได้ก่อนนะ เนี่ย โดยเฉพาะเม็ดดวงตานะครับ ต้องมีลักษณะแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเม็ดดวงตาก็จะเขาเรียกว่าอะไรทะแยงลงหน่อยนะครับ แต่ว่าเม็ดนี้ จะมีลักษณะเป็นแบบ มาลักษณะตรงนะครับ จมูกก็จะชมพู่นิดนึงนะนิดนึง เส้นคอก็จะติดนะครับนะ ตรงนี้นะครับสำคัญมาก ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงหน้าผากนะ เนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย จะต้องติดคมชัด แบบนี้นะครับ เก๊ฝีมือใหม่ที่เห็นออกมา ตรงนี้ จะติดไม่ค่อยดี หมายความว่า เหมือนลักษณะ ผิวพระบริเวณเนี้ยเขาจะ ตื้นๆ เหมือนพระผ่านการใช้มานะครับ จะไม่ คมชัด เหมือนองค์จริงนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอ บริเวณเนี้ยเกลี้ยงๆหน่อย ตื้นๆหน่อยเหมือนพระผ่านการใช้มานะครับ ให้ระมัดระวังไว้ให้ดี และของเก๊นะครับ ตรงนี้หรือตรงเขี้ยวนะครับ ขององค์ท้าวเวสจะใหญ่ เนี่ยถ้าของแท้เขาจะเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าเจอใหญ่ๆตรงเนี้ยตื้นๆเบลอๆลักษณะเหมือนผ่านการใช้มาให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ย้ำให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ ส่วนอื่นนะครับ เมื่อเราจำใบหน้าได้แล้ว เราก็ดูความคมเลยความตึงผิว พระจะมีความคม เพราะว่าพระ ผ่านการปั๊มจากบล็อกแม่พิมพ์มาเนี่ย จะติดคมชัด จริงๆนะครับ และเหรียญจะมีกระแสปั๊มให้เห็นอ่ะ จะซูมนะครับ กระแสปั๊มคืออะไร คือเส้นเหล่านี้เนี่ยเนี่ย นะครับ ตรงบริเวณขอบนะเนี่ย เขาเรียกว่าพระเขาเรียกว่ากระแสปั๊มของพระนะครับ ก็คือพระที่ ผ่านกระบวนการจัดสร้างโดยการปั๊มมานั่นเอง ไม่ใช่การถอดพิมพ์ นะพระจะมีกระแสปั๊ม นะดูคมๆแบบนี้ไว้นะครับเนี่ย เส้นเหล่านี้ติดชัด ติดชัด นะ อ่ะแล้วก็ดูแล้วก็เอียงใส่ไฟหน่อยเนี่ยกระแสปั๊มพวกนี้ จะต้องติดคมชัด เนี่ยติดคมชัดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหลัง ทีนี้ อันนี้เราจดจำเหรียญแท้กันไปก่อนนะครับ ด้านหลังนะ ตัวหนังสือนะครับผมจะให้จำตัวหนังสือ อ่าหรือว่าแนะนำตัวหนังสือละกัน ตัวหนังสือเขาจะเป็นเขาเรียกว่ามีลักษณะ อ่า จมลงไปในผิวเหรียญแบบนี้ นะครับ แล้วค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของ การ ที่จมลงไปแล้วมีขอบ ของตัวอักษร บังคับแบบนี้นะบังคับแบบนี้ ก็คือดูเรียบร้อยนั่นเองนะครับดูเรียบร้อย แต่ถ้าของเก๊ฝีมือใหม่ที่ใกล้เคียง ตัวหนังสือเหล่านี้ มันจะแหลมขึ้นไป มันจะแหลมขึ้นไปนะครับแหลมขึ้นไป ถ้าเจอลักษณะตัวหนังสือที่แหลมขึ้นไป อย่างเช่นมอม้าอย่างนี้นะครับมันจะแหลมขึ้นไปอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกับว่า มีลักษณะเป็นขอบบังคับแบบเนี้ยร่องแบบนี้ ให้ระมัดระวังนะเพื่อนๆมันจะแหลมขึ้นไปแบบนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยอันนี้คือมีขอบบังคับชัดเจนแล้วก็ไม่แหลมนะครับ ถ้าเกิดเมื่อใดที่เจอตัวหนังสือตัวฟอนต์ตัวหนังสือแหลมขึ้นไประวังไว้นะครับระวังไว้นะ เนี่ยของแท้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะเรียบร้อยเรียบร้อย ดูมีเสี้ยนในร่องยันร่องตัวหนังสือนะครับ อ่ะแล้วก็อีกจุดต่อมาก็คือ ขอบตัดนะครับเนี่ยเวลาเขาตัด ขอบมันจะปริ้นหน่อยๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหมปริ้นนิดๆปริ้นหน่อยๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับปริ้นหน่อยๆอ่าเนี่ยชัดเจน นะครับต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ลักษณะของการตัดขอบเหรียญเนี่ย พอเหรียญมันหนานะครับ เวลาใบตัดตัดกินลงแล้วก็จะฉีกขาด มันก็จะมีลักษณะเป็นฝอยๆ เม็ดๆทรายๆแบบนี้นะตัวที่ขาดตัวที่ตัดก็จะมีฟันนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ย ฟันก็จะลักษณะหยาบๆหน่อย ตัดแล้วก็ฉีกขาดตัดแล้วก็ฉีกขาดเห็นไหม เนี่ยฟันตัดแล้วก็ฝั่งที่ฉีกขาดจะเป็นแบบนี้ นะครับอ่ะอีกเหรียญหนึ่ง ดูควบคู่กันไปนะครับอันนี้จะไปไวๆหน่อย เนี่ยเห็นไหม เม็ดดวงตา เนี่ยคม อันนี้จะตกๆหน่อยนิดนึงแล้วก็อันนี้จะตรงๆนะครับเม็ดดวงตา เส้นคอก็ติดคมชัดบริเวณนี้จะคมชัดนะครับจะไม่ตื้นไม่เบลอไม่เหมือนพระผ่านการใช้ที่ที่เกณฑ์รุ่นใหม่เขาทำนะครับ จะติดชัดเจนนะครับ ตรงเขี้ยวก็จะเล็กๆนะ ตรงเขี้ยวก็จะเล็กๆแบบนี้ รายละเอียดก็คมชัดนะครับคมชัดแบบนี้เลยเนี่ยอันนี้ผิวไฟ นะแล้วก็กระแสปั๊มอย่างอย่างที่บอกนะครับเนี่ยกระแสปั๊ม องค์นี้ก็จะติดคมชัดหน่อยนะครับมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมววิ่ง เนี่ยแล้วก็ด้านข้างนะครับเนี่ยกระแสปั๊มของ การปั๊มบล็อก ที่ผ่าน เครื่อง ปั๊มมาเนี่ยกระแสปั๊มพวกนี้ชัดเจน นะครับชัดเจนเลยเนี่ย อ่ะแล้วก็ ด้านหลัง นะครับตัวอักษร ก็จะไม่แหลมนะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะเหมือนมีบล็อกมีขอบบังคับเพราะว่า ปั๊มจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ตราบใดที่เพื่อนๆเห็นพวก มีตัวอักษรแหลมๆขึ้นไปแหลมๆขึ้นไปนะครับ ให้ระมัดระวังไว้นะ ตัวของจริงเขาจะไม่แหลมนะครับ เนี่ยอันนี้ผมจะให้ดูว่าเนี่ยเส้น เสี้ยนเส้นขนแมวเวลาปั๊มเนี่ยมันจะมีเนี่ยในร่องหยัก นะครับ เนี่ยชัดเจน ชัดเจนเนี่ยตัวหนังสือก็จะไม่แหลมนะครับ นะแล้วก็ บริเวณปลิ้นตรงการตัดเนี่ยก็มีเหมือนกันกับเหรียญเมื่อกี้นะเพื่อนๆเนี่ยมีเหมือนกันเลยนะครับปลิ้นเล็กน้อยแบบนี้ เนี่ยปลิ้นเล็กน้อยแบบนี้นะครับ ขอบตัดต่อมาก็เหมือนกันนะครับ นะก็จะเป็นฟันตัด เนี่ยฟันตัด กินลงมาแล้วฉีกขาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยกินลงมาแล้วฉีกขาดฉีกขาดก็จะเป็นฝอยๆแบบนี้ในส่วนที่ขาดส่วนที่กินก็จะเป็น ฟันของใบตัดแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาฝั่งนี้กันบ้าง ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยลักษณะ การตัด เนี่ยตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดตัดลงมาก็ฉีกขาด ตัดลงมาฉีกขาดตัวตัดก็จะเป็นเนี่ยฟันฟันมีร่องให้เห็น คมๆหน่อย แล้วก็ตัวที่ตัด ตัวที่ขาดก็จะเป็นเม็ดๆใสๆแบบนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ แนะนำกันไว้ประมาณนี้นะครับเกิดข้อสงสัยมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ